อินฟลูคุณแม่ออกมาแจงแล้ว หลังโดนติงยับอัดคลิปใส่บิกินี่อวดหุ่นแซ่บทำคนแห่โฟกัสผิดจุด ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลของต่างประเทศอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ โดยทางเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าสเตแคลร์ สมิธคุณแม่อินฟลูเอนเซอร์วัย 30 ปี ผู้ก่อตั้งแอปฟิตเนสชื่อดังของออสเตรเลียอย่าง Clique โดยเมื่อเร็วๆนี้เธอได้โพสต์คลิปวิดีโอลูกชายตัวน้อย ซึ่งทำให้ชาวเน็ตไม่พอใจพร้อมติงแรงไม่เหมาะสมที่จะใส่บิกินี่ต่อหน้าลูก ทั้งที่กำลังตั้งท้องลูกคนที่ 2 โดยในคลิปวิดีโอถูกเผยแพร่ลงบน TikTok ส่วนตัวที่มีผู้ติดตามกว่า 1.5 แสนคน เคยให้เห็นคุณแม่ใส่บิกินี่กำลังกระโดดน้ำลงไปหาแว่นตากันน้ำฮาวีลูกชายวัย 3 ขวบ ก่อนจะนำไปสวมใส่ให้ลูกชาย โดยทั้งสองคนเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเต็มไปด้วยรอยยิ้ม อย่างไรก็ตาม หลังจากที่วิดีโอถูกเผยแพร่ออกไปบนโลกออนไลน์ ชาวเน็ตหลายคนกลับโฟกัสไปยังชุดบิกินี่ที่เธอสวม ทั้งยังติงว่าไม่เหมาะสม ที่คนเป็นแม่จะใส่บิกินี่แซ่บๆและบอกว่าคลิปดังกล่าว มีนัยยะทางเพศโดยเจตนา ขณะที่บางส่วนกลับมองว่าไม่เห็นว่าจะไม่เหมาะสมตรงไหน เพราะเธอไม่ได้ใส่ไปโชว์ในที่สาธารณะ และชมวิธีการที่คุณแม่ท่านนี้พูดกับลูก ภายหลังเธอได้ออกมาตอบว่าเธอบันทึกภาพเหล่านี้ไว้เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำและพัฒนาการของลูกชาย ซึ่งการพูดคุยโต้กลับกันเล็กๆน้อยๆของเราเป็นส่วนหนึ่งที่เราชอบที่สุดในแต่ละวัน และทำให้เธอได้ภาพน่ารักๆออกมา เธอคิดว่าไม่ใช่แค่เธอคนเดียวที่ชอบบันทึกภาพเหล่านี้เก็บไว้ เพื่อย้อนกลับมาดูอย่างแน่นอนเป็นต้น